ใบชะพูเนี่ยจะหอมนะคะส่วนไอใบอะชะอมก็จะออกหวานหวานอร่อยไปอีกแบบนึ่งนะคะมาค่ะใครว่างมาช่วยเด็ดใบชะพูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเริ่มแกงกันแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีแค่อย่างเดียวนะคะไม่นานนะคะไม่นานเราก็จะรีบทำให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ คืืบอกว่ารีดทำเหรอคุณย่าคุณย่าคุณย่ามาลอกินขอบคุณนะคะเราไม่เฟนเห็นแล้วน่ากินนะคะคุณเอ่อ uh, T O N T O N Y นะคะ thank you so much นะคะเก็บไม่กล้าอ่านภาษาอังกฤษเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ i can not speak English <laughs> นะคะก็เลยขออ่านภาษาไทยนะคะ thank you so much นะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเดี๋ยวมากิน แกงหอยมแมลงภู่นะคะแกงเผ็ดนะคะแล้วก็ใส่ใบชะพูกับเออ่ใบใบชะพูเนี่ยนะคะแล้วก็ชะอมนะคะยอดใบชะอมด้วยนี่นะคะใบชะพูเนี่ยก็ใส่เยอะเนี่ยมันก็ดูไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เขาเรียกอะไรนะมันโดนน้ําแล้วมันก็ยุบเหลือนิดเดียวแหละเรื่องของเรื่องคืออยากกินใบชะพูเยอะๆกับผักเนี่ยผักชะอมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีอย่างหนึ่งนะคะนี่นะคะเราก็จับเอามาซ้อนๆกันเนี่ยนะคะใบใหญ่แล้วก็เอาวางข้างล่างก็ได้เพื่อสะดวกในการหั่นนะคะนี่จับมาซ้อนๆน,นี่เราใช้หมดเลยนะคะเรียงซ้อนๆแบบเนี้ยใบชะพูนะคะไม่ใช่หมากไม่ใช่ใบหมากขอบคุณนะคะกินเป็นไหมคะคุณแพนด้า แอนดาโซเฟียกินเป็นไหมคะเริฟสิบแปดจากคุณกาซ่านะคะขอบคุณนะคะย่าน้องคุณหยุดแล้วครับน้ําก็ลดตามอ๋อค่ะค่ะโชคดีจังไม่อยากให้มัน้นั่นไม่เก่งค่ะสถานการณ์พาไปอ๋อใช่ใช่สถานการณ์พาไปาาราไป,ประสบการณ์นะประสบการณ์ล้วนๆเลยขอบคุณนะคะคุณกาซ่า บางทีแวะไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะเพราะว่าเก๋ก็ทำหลายอย่างเนาะต้องขอโทษขออภยัยเพื่อนๆก็คอมเมนต์ทักทายอยู่บ้างแล้วก็หยุดบ้างนี่นะคะเราก็เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะซ้อนกันแบบเนี้ยเนี่ยปึกแบบนี้ก็ได้แล้วก็ม้วนนะคะม้วนอย่างเงี้ยม้วนอย่างเงี้ยม้วนไปแล้วก็หั่นหั่นเอ่อ ประมาณหนึ่งเซนเนาะไม่เอาใหญ่ไม่เอาเล็กมากถ้าเอาเล็กมากเดี๋ยวมันพันคอนี่นะคะเดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะหั่นใบชะพูกันแป๊บหนึ่งใบชะพูขอบคุณนะคะแกงหอยใส่ใบชะพูเข้าสูตรเลยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายคุณยายเจอาสวัสดีค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะ หรือว่าจะเอากันไก่เดี๋ยวขอเอากันไก่ตัดเลยดีกว่าเพราะว่าไม่จะได้ไม่ต้องเอาเขียงออกนี่ตัดแบบนี้ก็ได้นะคะประมาณหนึ่งเซนนะคะหอมเลยค่ะขอบคุณนะคะถ้าใครจะนั่นก็หั่นซอยๆก็ได้นะคะอืม เสร็จแล้วอันนี้ก็เอามาซ้อนกันแล้วก็ม้วนม้วนแบบเนี้ยม้วนพันพันอย่างเงี้ยนิดเดียวเองเห็นไหมคะไม่เยอะหรอกนี่นะคะหั่นหั่นไปอย่างนงี้เลยประมาณหนึ่งเซนนะคะบางคนก็เอาเล็กกว่านี้นะสะกลิวามันมันเล็กแล้วมันมันไปพันพันคอว่าไป ขอบคุณนะคะขอบคุณย่าน้องคุณนะคะหิวแล้วหิวแล้วขอบคุณนะคะย่าใจเย็น <c ười> คุณเก๋ก็รีบจนมือสัน่น <c ười> เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะผักสองอย่างนะคะผักสองอย่างเดี๋ยวเราเอาอนนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวมาติดไฟกันได้เลยนะคะ